ลังเอาลงอยู่พี่น้องนี่ เห็นว่าใช้เครนน้ำหนักดึงกำลังที่เอาลงอยู่พี่น้อง เห็นว่าจุดนี้เห็นว่า นี่พี่น้อง นี่แหละคือจุดเครนถล่มเนี่ยนะนี่นี่นี่ เห็นว่าเนี่ย
โยโย่
คักว่าพี่น้อง พี่น้องว่าเนี่ยเห็นนะ โอ้ย เนี่ยคนเสียชีวิตหลายคนครับนี่ จุดนี้หกคนบ่ นี่ครับเห็นบ่ สวัสดีครับ เขยลาวพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้เขยลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งถนนพระราม 2 นะครับ ไปนำกันพี่น้อง ข่าวดังๆ ครับ อยู่ถนนพระราม 2 นะครับ เขากำลังเก็บกู้พี่น้องนี่ กำลังเก็บกู้ครับ เครนเนี่ยเนาะนี่ รถเครนประมาณสี่คัน ห้าคันครับ กำลังดึงลงอยู่ อาจจะเดี๋ยวใกล้ๆ ครับ โอ้ เบิ่ง เดี๋ยวคุณจะเห็นบ่นี่ครับพี่น้อง
พระราม 2 รถติดกันเลย
ขับรถผ่านก็เสียวๆ รีบเร็วๆ เหยียบ
ครับ เครนหักเลยพี่น้อง เห็นนะ เนี่ยเห็นนะ โอ้ย คนไหนมันกำลังดึง
ลงใส่หัวก็ยังเจ็บ มันบอก อันนี้เครน
อันนี้ถนนพระราม 2 ครับ ช่วงสมุทรสาครนะพี่น้องนี่ กำลังสร้าง เพราะว่าเครนอันเมื่อกี้นี่มันพังมา เขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อมานะครับ
ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น
เขากำลังเอาขึ้น
ไปนู่น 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 คำสุดท้าย คำสุดท้าย อันสุดท้ายละ หนึ่ง สอง สาม
หลานสาว แอวหลานสาวกินข้าวนี่นั่นนี่ แม่ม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 
กินก่อน กินก่อน
ว่าไงคนครับ
ไปนู่นนะ ไปนู่น ไปนู่นนะ กินนะ ไปนู่นนะ ไปนู่นนะ ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
เห็นนะ
ไปนู่น มันง่วงแล้ว
เออนี่ เครน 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 เห็นเครนบ่ลูก นั่นๆ เครน
โอ้ เครนหลายคันจังเลย
เครนสามตัวบ่เห็นว่า เหยาะหลานสาวเบิ่ง กินเหยาะหลานสาวกินข้าวพี่น้องเอ้ย ต้องมาหาเบิ่งเครนเนี่ย เบิ่งแมคโคร นี่ครับ เห็นว่าถนนก็เขาเฮ็ดทางด่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้วครับ นี่เขากำลังสร้างครับ
ขวดหน่อยแม่
พาพี่น้องมาเบิ่งถนน เขาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรเพิ่นว่า นี่แหละถนนพระราม 2 ครับ สร้างอยู่เรื่อย เดี๋ยวนี้ โอ้ สร้างไปเรื่อยๆ ครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่เนี่ย บ่ทันได้เซาสร้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สร้างนอกสร้างในอยู่นั่นแหละ รถติดเป็นติดครับ
เบิ่ง เบิ่งแม่ที่น้อง
บรรยากาศครับ เมืองปายครับ ช่วงนี้ก็อยู่แถวมหาชัยนี่แหละครับ นี่เลนนอกครับ ในเลนใน ข้างบนก็กำลังสร้างครับ น้อง พามาเบิ่งถนนพระราม 2 นะครับ ว่าเหตุการณ์ก่อสร้างมันเป็นยังไงนะครับ ว่าทางก้อนข่าวดังคือเคนถล่ม
ตลาดจ้า
นั่นนี่
จ้า
ส่วนกำลังเทกับเทครับ
เวลาจ้า
ร้านขายยา ขวเลย นึกว่าตลาดขายไก่
ทางหนึ่งก็อยากกินข้าวแล้ว <laughs> นี่เคน นี่เคนแบบนี้แหละที่มันถล่ม เพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละ เนี่ยที่ตอนกำลังยื่นนี่แหละ มันถล่มฝั่งหนึ่งลงมา ที่ถล่มข้างก่อนก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่เห็นมั้ย นี่ครับ
เปิดแล้วจ้ะ
นี่มันถล่ม ตัวที่ถล่มคือถล่มลงข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งคานี่ครับ เขาที่วางแผ่นข้างบนนี่พี่น้องเห็นบ่ ที่วางแผ่นนี่เห็นบ่ เห็นละ เขากำลังวางอย่างซี่แหละ มันถล่มลงมาครับ นี่เขาวางไปเรื่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง กันไปเรื่อยพี่น้อง <laughs> อัปเดตถนนพระราม 2 มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปมาถนนพระราม 2 ก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ <laughs> จังว่าเขากำลังก่อสร้างเนาะ ก็บ่ว่าเขา ว่าเขาก็ต้องขับรถด้วยระวังแน่นะครับ เอาเขตก่อสร้างนะพี่น้อง ข่าวอยู่นี่ตั้งแต่ถนนพระราม 2 มานี่น่าจะประมาณสัก 10 กว่าเทื่อแล้ว แต่ผมฟังมานี่
อยากกินแบบหมอผ่าตัดยา กินบ่เป็น กินยา
ช่วงนี้เพิ่นวางแผ่นเรียบร้อยแล้วครับ รถก็สามารถที่จะวิ่งได้นะครับ นี่เขาเลนในแล้วพี่น้องครับ นี่อยู่ระหว่างโรงพยาบาลมหาชัยนะครับ โรงพยาบาลมหาชัย ช่วงนี้เขาวางแผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็กำลังก่อสร้างเป็นช่วงๆ พี่น้องเอ้ยครับ ช่วงนี้ก็กำลังเทเสาแล้วนะครับ กำลังเทเสานี่เห็นปะ เทคานใหญ่นี่ครับ รับอยู่เห็นแล้วนี่ เขากำลังก่อสร้างอยู่ ช่วงนี้ก็จะไปนี่ก็จะไปขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำ
เออ
แม่กลองนะครับ
ไม่ต้องห่วงของพ่อแม่มนุษย์ไกลขนาดไหนมันก็เห็น
แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำท่าจีน
ท่าจีน
ท่าจีนโอ้ยบ่ผิดครับข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ นี่เขาก็จะเฮ็ดสะพานข้ามไปแม่น้ำท่าจีนไปนะครับ
กินแล้วก็นอนถ้าไม่กินไม่ได้กิน จ้าไม่เห็น
ว่าก็กำลังก่อสร้างเป็นช่วงๆนะครับไปมาทาง ถนน พระราม 2กะระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เมโครเมโคร หลานสาวเบิ่งเมโครครับ <laughs>
เลี้ยงสี่เหลี่ยม
นะครับนี่ช่วงนี้ก็ข้ามแม่น้ำท่าจีนครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดก่อสร้างข้ามแม่น้ำท่าจีนไป ก็รถมื้อนี้นะครับณวันที่
เย็น
ณวันที่7เนาะ
เจ็ด
มื้อนี้ว่าณวันที่8นะครับทีนี้อัปเดตระวังวันที่8นะครับ รถบ่ติดปานใดนะครับขาออกรถบ่ติดปานใด นี่ วันนี้เขาเฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ นี่คือแม่น้ำท่าจีนครับ
เกเยอะมากเลยเกเยอะมาก
นี่แม่น้ำท่าจีนเรือใหญ่เห็นมันพี่น้อง ลงจากแม่น้ำท่าจีนมาแล้วครับ
มนุษย์ไอ้ประมาณขวดน้ำแดงให้แม่ดู ขวดน้ำใหญ่
แล้วพี่ชาว
ๆอันนี้ก็ได้ นี่ แล้วปิดไว้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พี่น้องจำได้ป่ะครับ เป็น ที่ว่า สะพาน รถทับรถสะพานทับรถไหมครับ ตรงสะพานกลับรถที่ทับรถนะครับนี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับอันนี้อยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลวิภารามนี่ครับ ใกล้ฮอดแล้วสะพานตรงนั้นครับพี่น้อง สะพานกลับรถ ที่ว่าแผ่นปูน รถทับรถนะครับ แต่ก่อนเขาตำบลเขาสร้างท่านได้แล้วที่พี่น้องนี่ มันก็มา อาจจะมีตรงที่กลับรถตรงนี้แหละ นี่ครับสะพานลอยตรงนี้แหละครับที่มันทับรถ ที่มันทับรถครับอยู่ นี่ครับที่เขาเฮ็ดใหม่นี่ครับ
แม่เก็บเด้อ
นี่ครับช่วงนี้ นี่ นี่ แท่นช่วงนี้แหละครับ
โอ้ยไปหันลาปนุษย์ปะเอาดอกแล้วไข่จับไปซื้อ
นี่แหละครับ นี่แหละสะพานตรงนี้แหละครับ
ว่าจะลบเด่นไปนั่งข้างหน้าไปนั่งไหนบอก
ฮอดจุดสิ้นสุดการ อันนั้นนะพี่น้องตรงบ้านแพ้วนี่ครับ
นั่นไง ใช่ใช่พ่อเห็นพ่อเห็น
หลานสาวกับหลานสาวนี่ก็ ท่วงแมคโครครับเห็นไหม ท่วงแมคโครเห็นป่ะแมคโครจอดอยู่นั่น
โอ้นี่ไง
ส่วนขี้ท่วงเค้นท่วงแมคโครไว้แล้วครับ มันฮอดจุดสิ้นสุดแล้วครับพี่น้อง
โอ้
หลัง สีเขาอันนี้ขากลับนะครับ สีเขา ตัวสมุทรสาครนะครับตัวมาใช้ นะครับ ก็กำลังเฮ็ด คือกันครับ ก็จังหวะแหละยังไงก็ระมัดระวังเอาพี่น้อง น่ากลัวครับ เขาว่า ถนนเจ็ดชั่วโคตรเขาบอกนะครับ และ บรรยากาศการเดินทางครับ ถนน พระราม 2ของเฮานะครับถนนเจ็ดชั่วโคตรเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ตามที่เขาว่าแหละว่าน้ำเขานะครับเนี่ยเช่นไงนี่ ว่าที่มันถล่มนี่ครับ น่ากลัวครับ
เคนจ้าจ้าเคน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้าโอ้ยหลานสาวก็จ้าจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งนั่ง ของโลก นี่
อันตรายมากครับถนนพระราม
เคน
2นี่ เย็น นะครับอันนี้ก็ใกล้ถึงจุดที่เคนถล่มแล้วพี่น้อง ขากลับผมจะเก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับไปกลับนี่
รองเท้า
<laughs> ขาไปเป็นยังไงขากลับก็จิประมาณนี้แหละครับ
ยารองเท้าลง
พระราม 2นะครับ
พยารองเท้าลูก
มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานค
อย่าเล่นรองเท้า
เลียนแบบมันเลียน
ร
แม่เห็น
แบบเขามันเลียนแบบเขาเอาโทรศัพท์ถ่าย
นะครับ
อันนั้นเป็นรองเท้าแล้วลูกมันไม่ใช่โทรศัพท์
เอาทำเหมือนสำเภาเหรอลูก
นี่นะครับกรุงเทพเขาทางกรุงเทพนะครับ
ว่าทำเหมือนสำเภาเหรอ
ร้านก็ทำทาอันไทยกล่องเอาตัวเอารองเท้าไทยได้ป่ะลูก โอ้ยร้านเช้าเคยเกิดเลย ไทยไทยวาย
ถ่าย
<laughs> อ่ะไป
เอาถ่ายรูปถ่าย
มวนน้ำครับมีเด็กหน่อยของมวนจังสิแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่ก็อยู่แถวไทยวัสดุสมุทรสาครนะครับ
เจ้าพ่อหน่อย เจ้าพ่อหน่อย
มัน บอนเคนถล่มสิอยู่ตรงสะพาน ข้ามถนนพระราม 2ที่ไป ตัดระหว่างเอกชัย สมุทรสาครนะครับเอกชัยนี่สมุทรสาครเขานี่ นะครับเป็นถนนเส้นนั่นละแล้วเคนมันก็เคนแบบนี้ละมันจะถล่มลงมา
โอเค
ตรงนั้นพอดีครับพี่น้อง ตรงจุดเคนถล่มแล้วพี่น้อง นี่แหละครับนี่ ดูเห็นปตท.นี่ครับ ก็จะเป็น นั่นว่าเส้นที่จะไปบางบอนมันจะเป็นถนนเอกชัยผ่านพอดี ผ่านไปพอดีครับตรงหน้าสู่กรุงเทพเลยครับ
จ้าจ้า
ขาเข้ากรุงเทพพอดีพี่น้องเคนตัวนั้นพี่น้องเห็นไหม เคนตัวนั้นเห็นนะเขากำลังใส่เคนดึงอยู่นั่นครับ
นะ ตลาดไหนนะ
ตลาดนี่แหละตลาดมหาชัยตลาด โอ้ยหลานสาวกับเคน
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าถ่ายถ่ายลูกถ่าย
นี่ครับจุดที่ถล่มครับพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นนะ นี่แหละกำลังชะลอตัวเลยในช่วงนี้แหละครับ
ถ่าย
เขากำลังเอาลงอยู่พี่น้องนี่เห็นว่า ใส่เคนน้ำหนักดึงกำลังที่เอาลงอยู่พี่น้อง เห็นว่าจุดนี้เห็นว่า นี่พี่น้อง นี่แหละคือจุดเคนถล่มเนี่ยนะนี่
โย
เห็นว่าเนี่ยโอ้ขากว่าพี่น้องว่าเนี่ยเห็นนะ
โยโยโย โย
โอ้ย
ถ่ายถ่าย
เนี่ยคน เสียชีวิตหลายคนครับนี่จุดนี้6 คนบ่ นี่ครับเห็นว่า ลงหักลงเสียเลยพี่น้องเนี่ย เห็นว่าคน หักลงแบบนี้เลยนะครับเนี่ย
ถ่ายไว้ลูกถ่ายไว้ถ่ายไว้ค่ะ ปัญญาถ่ายไว้ค่ะ
นี่เคน1 2 3 4 5 6ตัวครับพยุงไว้อยู่นี่ครับ นี่เห็นนะ นะครับจุดนี้แหละครับนี่ถนนเส้นนั้นก็จะเป็นถนนเอกชัยครับข้ามตัดพระราม 2ไป นะครับเข้าวงนาสู่กรุงเทพ แล้วก็เข้าเขตบางบอนสมุทรสาครนั่นนี่ครับถนนเอกชัยนะครับ ช่วงนี้ก็รถติด แต่มันก็ติดช่วงนี้แหละครับบัด
ลำไยใหญ่อยู่
อีกมุมหนึ่งครับอันนี้มุมที่ถนนเอกชัยนะครับสิไปมหาชัยนะครับนี่มุมหนึ่งนะครับที่จะเห็น นะครับ
เอายาถ่ายไว้ลูกเอายาถ่ายไว้ลูก
เป็นเขตนะครับ ที่ถล่มนะครับมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเก็บภาพ
ค่ะถ่ายไว้ค่ะ
ฟังนี่มาให้เบิ่งครับพร้อมครับ
เอออันนี้มันหน้าพ่อแล้วลูก
ลอดใต้สะพานนี่ผมจะไป เอกชัยนะครับ ไปเสร็จถนนเอกชัย ครับผม อีกมุมนี้แหละครับพี่น้อง นี่ ปืดลงไป เจอปุ๊บ ก็จะอยู่มุมนี้
ตากล้อง
มุมนี้ครับพี่น้องนี่นะ
จ้าถ่าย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 ลูกถ่าย
โอ้มุมนี้ ประมาณนี้ครับ
จ้าถ่ายค่ะ
โอ้ยหลานสาวก็ถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ย